สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีนะครับ ดูปริมาณ AdBlue นะครับว่าดูได้จากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับเริ่มจากนะครับเรามาที่เมนูหลักหรือขีดสามขีดนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วเราก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนจากตรงนี้ลงมานะครับ มาที่คำว่าซ่อมบำรุง แบบนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วเป็นข้อมูล AdBlue ข้อมูล AdBlue ก็จะบอกระยะทางนะครับ ที่รถเราสามารถวิ่งได้ อันนี้จะแปรผันแบบเรียลไทม์นะครับ กับการขับขี่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือระดับ AdBlue นะครับ อันนี้ถ้าขึ้นว่าไม่ต้องเติมก็คือในถังเรามีปริมาณ AdBlue ที่เต็มอยู่นะครับ หรือว่าถ้าเราใช้รถไปสักระยะหนึ่ง มันจะขึ้นบอกนะครับว่าต้องเติมอีกกี่ลิตรนะครับ สามารถเติมต่ำสุดได้กี่ลิตร เติมสูงสุดได้กี่ลิตรนะครับสำหรับวิธีการดูปริมาณ AdBlue ต่างๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะชี้ให้ดูครับว่าเราเติมได้จากบริเวณไหนครับ